เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะฮะ กลับมาอยู่กันใน TDS กันอีกครั้งหนึ่งนะ หลังจากที่แบบนี้นะฮะ น่าจะไม่ได้อัปเดตประมาณ สอง อาทิตย์เลยนะ เพราะว่าคนสร้างเขาแบบไปพักผ่อนอะไรประมาณนี้ ตามที่ดูในเออทวิตเตอร์นะ ก็ในวันนี้นะฮะเขาก็ทำการอัปเดตมาแล้ว <laughs> ซึ่งเอาจริงๆมันมาเมื่อวันเสาร์แหละ แต่ว่าเออผมเพิ่งมาทำนะ ไม่ค่อยว่าง ก็อัปเดตในรอบนี้นะฮะก็จะมีอยู่หลายอย่างเลยก็คือการเพิ่ม Challenge Map ใหม่ แล้วก็ทำให้ Matchmaking เนี่ยมันดีขึ้น แล้วก็ปรับโหมด พี วี พี ต่างๆนานานะฮะแต่ว่าสิ่งที่มันเป็นเรือธงของอัปเดตนี้เลยเนี่ยก็คือการ rework ตัวในตำนานนะฮะอย่างตัวของนี่ Ace Pilot อย่างแรกเลยนะฮะที่เราสังเกตเห็นได้ก็คือโมเดลเขาคือโมเดลเนี่ยค่อนข้างจะดูแบบสมจริงขึ้นมากๆเลยนะและนอกจากเรื่องโมเดลนะฮะในอัปเดตนี้เนี่ยเขาก็ทำการเปลี่ยนพวก stat ต่างๆ แล้วก็อะไรอีกมากมายเลยทำให้มันค่อนข้างจะเก่งขึ้นระดับหนึ่งเลยนะซึ่งในวันนี้เราก็จะมาทำการรีวิวตัวของเขากันนะฮะก็ทำการใส่มาเลยนะแล้วก็เดี๋ยวใส่ตัว support มาอีกนิดนึงแล้วก็ไปเริ่มมาเลย โดยด่านในวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในด่านเมืองร้างในโหมด Fallen กันดีกว่านะเพื่อแบบทดสอบความตึงของเขานะฮะไปโหมด Fallen กันเลยนะเดี๋ยวทำการเล็งสักครู่หนึ่งผมว่าเอาประมาณนี้แหละ คุณอาจจะสงสัยนะฮะว่าเครื่องบินตอนนี้เนี่ยคือมันวิ่งตามซอมบี้ไม่ใช่เหรอแล้วมันจะเก่งตรงไหนเนี่ย patch ใหม่มานี้นะฮะเขามี skill ตรงนี้มาคือถ้าเกิดเรากดไปแล้วนะฮะเขาจะทำการ นี่ <laughs> เปลี่ยนทิศบินนะฮะคือเขาสามารถแบบเปลี่ยนทิศบินไปมาได้แล้วนะใน patch ใหม่นี้คือมันไม่แบบบินไปทางเดียวตลอดกาลแล้วนะฮะแต่เราสามารถปรับเขาได้ทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างจะแบบมีความยืดหยุ่นที่สูงมากเลยนะเนี่ยเรียกได้ว่าโหดเลยนะฮะจังหวะนี้บินสวนกับซอมบี้นะแล้วก็อย่างต่อมานะฮะคือปกติ Ace Pilot เนี่ยตอนเลเวลศูนย์เขาจะมี damage เพียงแค่หนึ่งเท่านั้นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขามี damage ถึงสองเลยทำให้เราไม่จำเป็นต้องอัพเขาแบบไประยะหนึ่งเลยนะคือเนี่ยผมสามารถปล่อยเลเวลศูนย์เนี่ยเคลียร์ซอมบี้ได้ถึงประมาณแบบ wave เจ็ดเลยมั้งถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะค่อนข้างจะอึดถึกทนมากๆอ่ะผมบอกเลยเนี่ยตัววิ่งเร็วมาไม่ใช่ปัญหาแน่นอนนะฮะเดี๋ยวก็วนกลับมาอีกรอบนึงนะเนี่ยวนกลับมาถ้าตัวไหนไม่ตายผมก็สามารถบินย้อนกลับมาได้โอเคแต่มันตายหมด มาเอาเขากันดีกว่านะฮะเพื่อให้เขาโหดขึ้นนะโดยอย่างแรกเวลหนึ่งเนี่ยมันจะถูกลงนะฮะจากประมาณสามร้อยกลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแต่สิ่งที่แลกมานะฮะคือปกติเขาจะเพิ่ม damage นะในเวลนี้แต่ว่าในเมื่อเวลศูนย์มัน damage แรงขึ้นอยู่แล้วอ่ะเขาเลยไม่เพิ่มนะฮะรอบนี้เพิ่มแต่ fire rate นะ อย่างที่สองนะฮะเวลสองทิ้งระเบิดเหมือนเดิม คล้ายๆกับเดิมนะฮะแต่ว่าสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยคือเวลสองเมื่อกี้นะฮะเขาจะเพิ่มท่าบินใหม่นะคือตอนนี้เนี่ยเราสามารถกดไอ้ตรง figure แปดได้ทำให้ตัวของ Ace Pilot นะฮะนี่เขาจะทำการแบบเปลี่ยนทิศทางการบินกลายเป็นแบบเลขแปดแบบนี้นะฮะซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเหมาะกับสถานการณ์ไหนนะในแบบการบินเลขแปดแบบนี้แต่น่าจะไม่เหมาะกับตอนนี้นะผมเอาเป็นแบบวงกลมเหมือนเดิมแล้วกันเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนทิศได้ซึ่งก็เจ๋งดีนะแต่ผมไม่รู้วิธีใช้อ่ะเอาล่ะแล้วก็มาอัพเป็นเวลสามกันนะโดยปกติเวลสามเนี่ยมันจะเพิ่ม damage แค่สองแต่ตอนนี้เนี่ยจะเพิ่มเป็นสามเลยแต่ว่าแลกกับการที่ไม่บินเร็วขึ้นนะฮะมันจะบิน speed เท่าเดิมนะราคา สองพัน อัพไปนี่ก็เขาจะทำการเปลี่ยนเครื่องบินนะฮะกลายเป็น พี สี่สิบเจ็ด เหรอผมจำไม่ได้เหมือนกันมันเป็นแบบเครื่องบินใน World War ทู อ่ะเอาล่ะผมบินวนกลับไปกลับมานะฮะเพื่อให้บอสมันแบบโดน damage เยอะที่สุดนะเลือดเหลือแค่หกเองช่างมันแล้วกัน แล้วก็ต่อไปนะฮะเป็น wave สิบสอง ก็เดี๋ยวเรามาทำการอัพไปเลเวลสี่เลยดีกว่านะโดยเลเวลสี่เนี่ยก็จะทำให้สามารถมองเห็นล่องหนได้แล้วก็ระเบิดแรงขึ้นแล้วก็เพิ่ม damage เพิ่มนู่นเพิ่มนี่นะฮะจะคล้ายๆกับเดิมเลยนะทำการอัพไปเอ่ออัพ สามพันหกร้อย โลโอเค ยู ไอ TDS มันแบบค่อนข้างจะเวอร์ๆหนึ่งนะในบางทีอะก็เครื่องบินนะฮะจะหน้าตาเหมือนเดิมนะแต่ว่าจะยิงแรงขึ้นแล้วก็สามารถมองเห็นล่องหนได้แล้วนะแต่ว่าอีกสิ่งนึงที่เพิ่มขึ้นมานะฮะคือเขาจะทำการเพิ่ม skill passive ใหม่มาด้วยคือคุณจะสังเกตเห็นไอ้วงกลมสีแบบส้มๆนี้ได้ใช่ไหมคือ Ace Pilot เขานะฮะตามปกติถ้าเกิดเป็น patch ที่แล้วเนี่ยถ้าเกิดระวัง tower อะไรก็ตามอยู่ใกล้ๆเขานะฮะในระยะสีส้มของเขาเมื่อกี้เนี่ยมันจะไม่ tower ตัวนั้นนะฮะนี่มี buff ดวงตา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะไม่ tower ทุกตัวที่อยู่ในระยะสีส้มของเขาเนี่ยมองเห็นตัวล่องหนได้แต่ปกติใน patch ที่แล้วนะฮะไอ้ skill นี้เนี่ยมันจะมีผลแค่กับตอนต้น wave นะแต่ว่าตอนแบบกลาง wave เนี่ยมันจะหายไปแต่ณปัจจุบันนี้นะฮะ skill เขาทำการเปลี่ยนใหม่กลายเป็นว่าไอ้ buff เห็นล่องหนเนี้ยมันมีผลแบบถาวรนะฮะคือมันจะสามารถมองเห็นล่องหนได้ตลอดไปนะสำหรับ tower ที่อยู่รอบๆ Ace Pilot ในระยะแบบสีส้มตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นที่โหดมากๆนะฮะแล้วก็อัพไปเลเวลตันกันเลยดีกว่านะโดยเลเวลตันเนี่ยใช้เงินอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อย จะแพงกว่า patch ที่แล้วประมาณ หนึ่งพัน กว่าๆโดยก็จะยิงเร็วขึ้นระเบิดดีขึ้นบินเร็วขึ้น blah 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 นะฮะอัพไปเลยนะนี่ เก้าพันเจ็ดร้อย ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเครื่องบินกลายเป็น เอ สิบ Thunderbolt นะฮะเป็นแบบเครื่องบินสนับสนุนภาคพื้นในตำนานนะที่ถ้าเกิดคุณแบบติดตามข่าวทหารเนี่ยก็น่าจะแบบคุ้นเคยกันดีนะเนี่ยเรียกว่าโคตรเท่แล้วก็เสียงค่อนข้างจะแบบเพราะมากนะเดี๋ยวผมเร่งเสียงให้ดูเดี๋ยวทำการขายดีเจไปก่อนโนคู นี่เรียกได้ว่าโคตรเท่ โดยในเลเวลตันของเขานะฮะอย่างหนึ่งที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยคือระเบิดเขามันทิ้งรัวมากนะคือแบบเนี่ยดูหนึ่ง สอง สามเดี๋ยวดูอีกรอบนะอ่าหนึ่ง สอง สามคือระเบิดในเลเวลห้าของเขานะฮะก็จะทิ้งทุกๆ ศูนย์จุดหก วินะและก็แต่ละนัดเนี่ยสำหรับระเบิดมันจะมี damage อยู่ที่ สามสิบ นะซึ่งก็ถือว่าเก่งมากๆเนี่ยสามารถเคลียร์ Fallen ได้ด้วยตัวคนเดียวนะใน wave ยี่สิบอะเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลยส่วนการโจมตีปกติของเขานะฮะมันจะมี DPS อยู่ประมาณร้อยกว่าๆนะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบต่อวินาที แต่ว่าตอนนี้เออเริ่มกันไม่ไหวแล้วนะฮะคือแบบ <laughs> เขาก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะเดี๋ยวทำการวาง Ranger ช่วยนิดนึงเอาล่ะ Ranger น่าจะเคลียร์ได้นะ Ranger patch ใหม่ ผมไม่ได้แบบรีวิวเขาเลยเนี่ยช่างมันแล้วกันน่าจะได้อยู่แหละ เหลือตัวเดียวแล้ว โอเคเลือดสิบตายแน่นอน ราคาโดยรวมของเขาเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย ซึ่งจากที่ผมไปดูในวิกิมานะฮะมันแพงกว่า Ace Pilot ใน patch ที่แล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะซึ่งก็ถือว่าไม่ได้ต่างกันมากนะแลกกับการที่แบบดูระเบิดมาเด <laughs> เมื่อกี้อย่างที่เห็นนะฮะระเบิดมันรัวมากเลยแต่ตอนนี้ไอตัว Shadow หลุดแล้วแป๊บหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเอา Ace Pilot มาช่วยตรงนี้หน่อยโอเคเมื่อกี้เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะฮะก็อย่างที่บอกไปนะ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย มาดูกันว่าถ้าเกิดเราใช้คู่กับ ดี เจ เนี่ยมันจะมีราคาเหลือเท่าไหร่ ก็ราคาถ้าเกิดมี ดี เจ เวลตัน buff อยู่นะฮะจะมีราคาอยู่ที่ หมื่นสามพัน นะก็ลดไปประมาณ สามพัน กว่าๆหรือว่า สี่พัน โอเค สามพัน แหละ แล้วก็แน่นอนนะฮะตัวเขาไม่ใช่สาย summon นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็สามารถรับ buff จาก commander ได้นะก็วางไปนะฮะแล้วก็ทำการกด เรียกแบบ fire rate เพิ่ม ไหวไหมเนี่ยเจอกับไอ้แทงโอเคไหวด้วยไอ้ Ranger เวลสามช่วยนิดนึงนะฮะแล้วก็ Ace Pilot แปดตัวช่วยกันนะ <laughs> เรียกได้ว่าตึงมากๆแล้วก็ Ranger นะฮะมันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะคือเขามองไม่ค่อยเห็นตัวล่องหนใช่ไหมซึ่งด้วยความที่ Ace Pilot นะฮะมันมี passive ที่ผมบอกไปทำให้ตอนนี้นะฮะเขาก็สามารถวางข้างๆกันได้แล้วมันก็จะแบบเก่งมากๆนะฮะสำหรับ Ranger นะเพราะว่ามันสามารถมองเห็นล่องหนได้แบบตลอดกาลแล้วแค่ต้องวางใกล้ๆ Ace Pilot เฉยๆและนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะฮะถ้าเกิดเรามี Ace Pilot ถึงแปดตัวนะคือแบบดูดูดูระเบิดมันคือแบบระเบิดรัวๆนะฮะจังหวะนี้ เรียกได้ว่าแทบไม่เห็นเลยเลยอ่ะ <laughs> ประมาณนี้ ถึงจะเป็นระเบิดเล็กนะฮะแต่ว่าด้วยความรัวของมันเนี่ยทำให้มันเก่งมากๆนะในการแบบจัดการตัวเบเกอร์อ่ะ เอาล่ะแล้วก็มาเจอกันใน wave สี่สิบนะฮะมาดูกันว่าเขาสามารถแบบจัดการ Fallen King ได้ไหมนะซึ่งแน่นอนว่าคงไม่นะฮะถ้าเกิดเป็นตัวเขาคนเดียวนะ Ranger ก็น่าจะแบบแบกได้อยู่แหละผมว่านะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมทำการย้าย Ranger นิดนึงแล้วกันนะเพราะว่า Ranger มันแบบอยู่ใกล้เกินเดี๋ยวย้าย Ace Pilot มาอีกตัวหนึ่งเพื่อมาช่วยชี้เป้าตัวล่องหนให้ รถระเบิดยับเลย <laughs> ไอ้รถ Commander ที่แบบมันบางมากเลยเนี่ย วาง Ace Pilot มานะฮะแล้วก็ทำการย้าย Ranger กันแบบตึงๆรัวๆผมลืมกด buff Commander ด้วยสุดยอดมาก <laughs> เรียกได้ว่าเป็นแบบคนใช้ Commander มือใหม่นะฮะจังหวะนี้เอาละ ทำการกด Support Cavalry ไปทำไมผมกดไม่ได้ทั้งที่มันไม่ได้ cooldown อยู่พี่บอกว่าผม cooldown ได้ยังไงไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ Guardian ไอ้การ์ดนี้จะตายเรื่องเนี่ย Guardian ใกล้ตายแล้วเหลืออีกตัวหนึ่งเร็วๆต้องการโดยด่วน จังหวะนี้ระเบิดแบบรัวมาก รถมาแบบรัวๆชนมันลูกเรียบร้อยยังไม่ทันชนเลยตายไปแล้วเอาละแล้วก็ Fallen King ต้องใช้เวลาเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่า Ranger มันไม่เหมือนกับไอตัวอื่นนะ ถามว่าทำไมผมถึงไม่ย้าย Ace Pilot นะฮะคือมันไม่ค่อยมีประโยชน์อยู่แล้วนะเพราะว่า damage มันแบบหนึ่งร้อย DPS อ่ะมันไม่น่าจะคุ้มขนาดนั้นอยู่แล้ว ผมว่าผมคิดถูกนะก็ให้ Ace Pilot มันกัน Guardian ไปนะฮะแล้วที่เหลือก็จัดการกับ Fallen King นะเร็วๆลูก Ranger Ranger มันมาได้แค่หกตัวมันแบบค่อนข้างที่จะสุดยอดมากๆเลยคือตอนนี้ผมเต็ม pit limit ทุกอย่างแล้วนะฮะผมเลยไม่ขายฟาร์มทิ้งนะเพราะไม่รู้จะขายไปทำไมอ่ะอีกนิดนึงผมกด Ranger ตัวนี้ไม่ได้ทำไมวะเนี่ยผมจะย้ายเขาซะหน่อยโอเค รีบๆกด ย้ายมาโดยด่วนเลย ย้ายมาแถวๆนี้พันบอเหลือเลือดอีกหกพันน่าจะทันอยู่มั้ง เร็วๆ ขอด่วนๆเลยเรียบร้อยนะฮะตายแบบหน้าบ้านพอดีเลยนะ <laughs> เกือบแล้วผมไม่เอา Excel มาผมเบื่อ Excel ผมเลยแบบเอาตัวแปลกๆมาเอา Ranger มาแทนโอเคแล้วก็รถเคลียร์เลยอีกนิดนึงละ DPS สาดไปรัวนะฮะจังหวะนี้รถยังเบาอ่ะ <laughs> ไอ Ranger แบบทำหน้าที่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเรียบร้อย แล้วก็ชนะโหมด Fallen แบบเกือบใสๆ <laughs> เกือบตาย โอเคนั่นคือทั้งหมดนะฮะสำหรับ Ace Pilot ใน patch นี้โดยรวมนะฮะผมก็มองว่ามันเป็นการ rework ที่ดีพอสมควรนะคือตัวเขาเนี่ยมัน drop ระเบิดได้เร็วขึ้นมากๆทำให้มันตี splash เก่งนะแล้วก็มันสลับทิศทางการบินได้ทำให้มันค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นมากกว่าเดิมแต่ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอ้ด้วยราคาเออเริ่มต้นเนี่ยที่มันเพิ่มขึ้นมาห้าสิบบาทนะฮะมันจะทำให้ไอ้สูตรการฟาร์ม hardcore เนี่ยเจ๊งหรือเปล่านะฮะผมยังไม่ได้ลองดูแต่เดี๋ยวจะไปลองแล้วกันแต่ผมว่าคงไม่มั้งมันแบบห้าสิบบาทเองก็ท่านผู้ชมก็สามารถมาลองกันได้นะฮะเพราะตัวของ Ace Pilot เนี่ยมันก็เป็นตัวที่ราคาถูกอยู่แล้วนะแล้วก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับอัปเดตในรอบนี้แล้วเดี๋ยวก็ไปเจอกันในอาทิตย์หน้านะฮะที่คนสร้างเนี่ยเขาน่าจะทำการปล่อยอัปเดตมาอีกรอบหนึ่งนะซึ่งเหมือนว่าคนสร้างเนี่ยเขามีแผนที่จะแบบ rework ตัวของโหมด Molten แล้วก็เออโหมด Fallen ด้วยก็จะมาดูกันนะฮะว่ามันจะแบบยากขึ้นหรือว่าง่ายลงนะแล้วก็ถ้าเกิดมีความคิดเห็นยังไงนะฮะก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้และก็สำหรับวันนี้นะฮะบ๊ายบาย